เราก็จะมีข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวใส่นิดหน่อยข้าวข้าวเหนียวนึ่งสุกนะครับข้าวเหนียวอ่าแล้วก็หนังหมูนะครับแล้วก็ ตัวหน่อไม้นะครับเป็นส้มส้มหนังหมูใส่หน่อไม้นะครับ สำคัญกระเทียมกับเกลือเนี่ยต้องถึงนะครับถ้าทำส้มหนังหมูนะเนี่ย อันนี้ผมฝนรับมีดไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวใส่ถุงมือ เป็นถุงมือแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ถ่ายแล้วครับ อันนี้ห้าสิบบาทนะหนังหมูเนี่ยนะครับ หนังหมูจะไม่แพงหน่อไม้ก็หาเองนะครับ หน่อไม้ก็ไม่ได้ซื้อ ส่วนอันนี้มันหั่นอยู่แล้วนะครับเป็นเส้นอยู่แล้ว โอเคเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็มีกระเทียมนะครับเกลือ ก็มีข้าวเหนียว นิดหน่อย ถ้าใครจะปรุงรสใส่ชูรสรสดีก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ก็มีหน่อไม้มีหนังหมูแต่ปกติเขาจะเคี่ยนเอาเขาจะขูดเอานะแต่อันนี้คือว่าผมไม่ได้มี หน่อไม้งั้นถ้ามีก็คือเป็นหน่อไม้เผาจะดีเผาแล้วก็ไปขูดนะครับ ใช้เข็มเนาะเขาเรียกเคี่ยนนะฮะหน่อไม้ เราไม่มีถ้าถ้าอยู่ที่บ้านสวนนี่ก็ได้อยู่ครับมันมีที่เผาเนาะแต่อันนี้เผาไม่ได้มันอยู่ในเมือง คือถ้าจะเผาก็ต้องออกนอกเมืองออกไปอยู่บ้านสวน ก่อไฟอะไรก็ง่าย นะครับ ต้มให้มีติดขมหน่อยนึง เพราะว่าเวลาเอามาเก็บมันจะเก็บได้นานอย่างใส่ตู้เย็นมันก็อยู่ได้นานนะครับ หรือแม้ว่าเราจะมาอุ่นซ้ำมันก็ได้ ชิมหนัง อืม ไม่ สำคัญเกลือกระเทียมนะต้องถึงครับ ไม่งั้นเสียไว นี่ก็ พอแพ็คเสร็จ ถ้าอยากให้มันเปรี้ยวนะครับก็ทิ้งไว้ข้างนอก สักสามวันนะครับแล้วก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็น แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ถ้าเราอยู่ในเมือง ก็ต้องทำแบบนึง ถ้าอยู่ ในสวนในอะไรเงี้ย ใช้วิธีการเคี่ยนเอาเผาดีกว่าง่ายกว่า ต้ม จะขึ้นอยู่กับหน่อไม้เลยนะครับ หน่อไม้ถ้าเป็นเป็นแบบเป็นหน่อสั้นๆใหญ่ๆมันก็จะเอามาเคี่ยนไม่ได้เนาะต้องเป็นเขาเรียกอะไรไผ่เป็นลำตรง มันก็จะ มันก็จะทำง่ายกว่า ของผมนี่เป็นหน่อใหญ่นะครับ อืมครับ นี่เดี๋ยว เอากล่องมาแพ็คนะครับ เปลืองถุงมือมากเลย นี่นะครับใส่กระปุกอ่ากระปุกนี้เป็นกระปุกสำหรับเข้าไมโครเวฟนะครับผมแนะนำว่าใครที่จะใช้ กระปุกนี้ในการแพ็คแพ็กเกจนะครับ ก็ให้เอาไปนึ่งก่อน ผมว่านึ่งก่อนจะดีอันนี้ผมผมมาใหม่ๆเลย ข้ามขั้นตอนไปหน่อยนะครับไปนึ่งทำความสะอาดก่อนเนาะ ฆ่าเชื้อนะครับเป็นการฆ่าเชื้อ เพราะว่า ไม่งั้นนะมันจะมันก็จะออกรสเปรี้ยวไวนะฮะ สามกระปุก สองกระปุกน่าจะหมดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองใส่ดู ใช้มือเปลืองมากเลย แต่ว่าหมูมัน เป็นมันครับจับแล้วมันเวลาเราไปล้างมันล้างมือยาก ต้องใส่ถุงมือมันจะดีกว่า มันเป็นแบบใช้แล้วทิ้งก็จะประหยัดหน่อยราคามันก็ไม่แพง ก็จะมีแบบนึงผมไม่ได้เอาใส่อันนั้นก็ แบบ เป็นยาง แต่ว่ามันจะยังไงถ้าฝนมามันมีดมันคมมันก็ ขาดเหมือนเดิมครับบางทีผมตัดไปโดนอ่ะ อัดให้แน่นนะครับ ผมจะทำแบบนี้หมดเลยพวกส้มปลาส้มหมูอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ามันจะสะดวกเวลาเรา รับประทานนะครับ แล้วก็เข้าตู้เย็นง่าย ใครจะทำเป็นห่อก็ง่ายนะครับแล้วแต่สะดวก แต่ผมก็โอเคแบบนี้ เยอะเหมือนกันผมก็คิดว่าไม่เยอะนะเนี่ย เพราะว่าหนังแค่ห้าสิบบาท หนังหมูที่ตลาดหนังหมูร้านเซียโลหมูสดนะครับ